สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ เจอกันยามเย็นนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ฝนตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ในเขตของอำเภอศีขรภูมินะครับตำบลจรพัฒนะครับ ก็พอชุ่มฉ่ำกระชุ่มกระชวยนะครับ วันนี้เลยจัดนะครับ ทำการผสมพันธุ์กบนะครับ เนื่องจากบรรยากาศมันได้ แต่ว่า ก็ไม่จำเป็นต้องฝนตกก็ได้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่กุมภามานี้ก็เริ่มที่จะ ผสมพันธุ์กบได้เลยนะครับ วันนี้เราก็เลยจัดสัก10แม่ไปเลยนะครับบ่อนี้10แม่นะครับ ตัวผู้อีกสัก20ไปเลยนะครับ เอาให้หนำใจนะครับ ก็ ล้างบ่อทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็นำ ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งนะครับมาใส่ไว้นะครับ สร้างบรรยากาศให้ จำลองเหมือนธรรมชาติเหมือนอยู่ในทุ่งนานะครับ ยามที่ฝนตกใหม่ๆนะครับ แล้วก็ เปิดน้ำใส่นะครับ ให้พอแต่ท่วม บริเวณคางกบนะครับ อยู่บริเวณมันนั้นนะครับอยู่ตรงบริเวณกล่องเสียงนะครับ อยู่ระดับนี้กำลังพอดีนะครับ แล้วก็ นำพ่อพันธุ์ลงก่อนนะครับ เอาพ่อพันธุ์ลงมาแล้วก็ ให้เขาร้องนะครับ เห็นไหมครับ เสียงร้องระงมนะครับ ร้องหาตัวเมียนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาตัวเมียมาลงนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับ วันนี้ พามาดู บรรยากาศในการเพาะพันธุ์กบนะครับ ลูกกบนะครับ ลูกอ๊อดนะครับ ที่สวนครูตับ กำลังเปิดน้ำใส่นะครับ ตอนนี้บ่อก็ว่างหลายบ่อนะครับ เนื่องจากว่าซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซมอยู่นะครับกำลังอุดรอยรั่วนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ใช้งาน 3-4 เดือน นะครับ ก็มีการแตกร้าวนะครับ ก็กำลังซ่อมแซมนะครับ เลยยังไม่ได้ เพาะในบ่อที่ใช้ได้นะครับ เพาะในบ่อที่ใช้ได้นะครับ ไม่ได้ เพาะทุกบ่อนะครับ เพราะว่ามันมีการชำรุดนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับบ่อที่เพาะไปแล้วนะครับ ก็จะมีบางตัวที่เริ่มสลัด หางเรียบร้อยแล้วนะครับ จนเป็นลูกกบนะครับเนี่ยนะครับ มันโตกว่าเพื่อนก็ต้องแยกออกนะครับ พวกนี้เนี่ยนะครับ อันนี้เพิ่งให้อาหารเสร็จไปแล้วนะครับ นี่นะครับก็อยู่ในน้ำอยู่นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าฝนตกนะครับ ระวังการปรับสภาพนะครับของลูกอ๊อดที่ปรับตัวไม่ทันนะครับ อาจจะทำให้น็อกน้ำตายได้นะครับงั้นก็ ต้องดูแลหมั่นสังเกตนะครับ ถ้ามีอาการแสดงก็รีบแก้ไข ถ้ามีอาการแสดงก็ต้องรีบแก้ไขนะครับ ให้ออกซิเจนหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำสักครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูบ่อนะครับ ที่เราจะผสมวันนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกทีก็พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ มาติดตามว่าการผสมพันธุ์วันนี้จะเป็นยังไงเราจะได้ไข่เยอะไหมนะครับ แต่ว่ารอบนี้มั่นใจเลยนะครับ เพราะว่าจากการที่ตรวจดูความสมบูรณ์ของตัวเมียนะครับแม่พันธุ์แล้วก็พ่อพันธุ์นี้โอเคมากนะครับ พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ มีการแชร์นะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ในสวนครูตั๊บนะครับ จะถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ชมได้ติดตามนะครับเนี่ยสิ่งที่เราบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ การผสมพันธุ์กบทำยังไงนะครับ ก็มาดูได้นะครับที่สวนครูตั๊บนะครับ เรามีหลายอย่างนะครับ ในการทำเกษตรผสมผสานนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวเมียมาลงนะครับ เอาเมียมาลง เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับผมสวัสดียามเช้านะครับ เช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็มาดูบ่อเพาะพันธุ์กบนะครับ หลังจากที่เราได้ลงพ่อแม่พันธุ์ไปเมื่อคืนนะครับ ผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับ ก็เช้ามาก็ได้ผลที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่าไข่เต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไข่ดำๆนะครับ เต็มเลยนะครับ หลายแม่เลยนะครับ วันนี้ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ เนื่องจากบรรยากาศได้ด้วยนะครับ ฝนตกรินๆทั้งคืนนะครับ ตอนนี้ก็หยุดแล้วนะครับ ก็ยังมีรินนิดหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับบ่อนี้นะครับ แม่ลง 10 นะครับ ส่วนพ่อพันธุ์ลง 20 นะครับ จัดเต็มไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าวันสองวันนี้จะฟักเยอะไหมนะครับ ก็อยู่ที่อุณหภูมินะครับ แสงแดดนะครับ ว่าแดดออกไหมนะครับ มีผลนะครับต่อการฟักของไข่นะครับ ที่จะกลายเป็นลูกอ๊อดโอเคครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ